เผยเหตุทำร้องไห้ย้อนปมทะเลาะจริงจังเรื่องอะไร ยุ้ย ญาติเยอะควงสามีตลกเฉลยปมโพสต์หย่า เลิกกันจริงหรือแค่คอนเทนต์พี่เล็กเปิดใจลั่นมาลองสักวันแล้วมึงจะรู้ ยุ้ย ญาติเยอะควงสามีเล็กชูชาติเปิดปากปมโพสต์หย่าสามีพร้อมฟาดกลับเดือดหลังถูกด่าฝ่ายต่ำ อีกทั้งเจ้าตัวได้เปิดหน้าครั้งแรกหลังขึ้นเขียงอัพดั้งใหม่ ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ ทางช่องวันสามหนึ่งที่มีบูมสุภาพรและเป็กกี้ศรีธัญญาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ หน้าฟีดเห็นคุณยุ้ยเปลี่ยนสามีแล้วได้สามีตลก มันเลยทำให้คนเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าพี่ยุ้ยเปลี่ยนสามีเหรอ ยุ้ย ไม่ใช่ค่ะ คนนี้คนเดียวไม่ได้เปลี่ยนอะไร พี่เล็ก ทำไมหน้าพี่เปลี่ยนสภาพทุกฤดูกาลเลยเหรอ ยุ้ย ที่เขาเป็นฟีดกันในหน้า เฟซบุ๊ก คือเราเล่น ติ๊กต็อก แล้วไปพูดตามในคลิปของเขา มันคือการ cover ยุ้ย ใช่ใช่ แล้วเขาพูดว่าอะไรใน ติ๊กต็อก ยุ้ย เขาบอกประมาณว่าโสดแล้วนะหย่าแล้วนะมีลูกสองคนอะไรประมาณนี้ มันเลยเป็นกระแสว่าพี่ยุ้ยหย่ากับสามี ยุ้ย ประมาณนั้นค่ะ ที่โพสต์ว่าโสดหรือหย่าแล้วมันคือคอนเทนต์ใน ติ๊กต็อก เท่านั้น แต่ชีวิตจริงคือยังไม่ได้หย่า ยังอยู่กันปกติ ยุ้ย ปกติเลยค่ะ บางทีข่าวก็พลิกไปนิดนึงทางสื่อก็เอาไปเขียนลงว่า เหมือนกับเราหย่าจากที่เรา cover เล่น นอกจากสื่อเขียนแล้วในโซเชียลก็มีการโพสต์ว่าโสด แล้วมาได้สามีใหม่เป็นตลก แล้วบอกว่าคุณยุ้ยเลิกกับสามีคนเก่าแล้ว ฝ่ายต่ำแล้วมาได้สามีตลกในวง ยุ้ย คือไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยข่าวก็เป็นอย่างนี้เราแค่ลงเล่นๆ เราเล่น ติ๊กต็อก แล้วเรามาโพสต์ในเฟซ เขาเลยเหมือนเอาไปเขียนข่าวเหมือนเราหย่ากับสามี แต่ไม่ได้มีข่าวว่าสามีใหม่สามีเก่าไม่ใช่อย่างนั้น แต่มันมีประโยคนึงคำว่าได้สามีตลกในวงแล้วมีวงเล็บแฮชแท็กว่าฝ่ายต่ำอันนี้รู้สึกเสีย self ไหม ยุ้ย อันนี้มันเลยเสีย self ไปแล้วมันยี่สิบห้าปีแล้วเราอยู่กันมามันไม่ใช่ใหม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 ่ เรายังฝ่าฟันกันมาได้พอมาหลังๆเขาก็ยังบูลลี่กันอยู่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร บูลลี่ก็บูลลี่ไปเถอะ ยังไงก็ไม่เลิกกันอยู่แล้ว เวลาคนว่ามาตัวพี่เล็กเองโดนเต็มเต็ม พี่เล็ก โดนเต็มเต็มจะบอกอย่างนี้หลายๆคนบางที ผู้ชายยังไม่เลิกอิจฉาพี่เล็ก ได้เมียนักร้อง แล้วเขาเป็นแฟนเพลงแฟนคลับแล้วมีรักแบบชู้สาวอะไรอย่างนี้ เขาชอบยุ้ยมากๆอะไรอย่างนี้ มาคอมเมนต์แบบนี้พี่เล็กไม่รู้สึกอะไรหรอกมันเลยจุดนั้นมาแล้ว อยากจะบอกว่าพี่โชคดีที่ได้ยุ้ยเป็นภรรยาแต่ไม่ต้องมาอิจฉาพี่หรอก อยากให้คนที่อิจฉาพี่มาอยู่แทนพี่สักวันก็ไม่ได้อะไรหรอกก็รักกันดีนี่แหละ แต่ว่ามึงต้องมาลองสักวันแล้วมึงจะรู้ความรู้สึกเป็นผัวยุ้ยวันหนึ่งมึงทำอะไรบ้าง ยุ้ยใจเย็นใจเย็นพี่เล็กแทนที่พี่จะบอกว่ากูจะเลิกกับยุ้ยไม่ใช่ยุ้ยมาบอกข่าวแบบนี้ พอข่าวแบบนี้พี่มันน่าจะเหลือแล้วที่รีวิวการเป็นสามียุ้ยญาติเยอะพี่เล็กบ้านยุ้ยเนี่ยเนี่ยเขาทำงานพี่เป็นเมียงานผู้หญิงงานเมียทำหมดเลยเช้ามาเก็บขี้หมา คือทำทุกอย่างในบ้านยุ้ยพี่เล็กเขาจะเป็นคนดูแลบ้านเริ่มแรกเลยที่เขาเข้ามาอยู่ในบ้านเรามีแม่บ้าน แต่พอเราจะมีลูกเราบอกเราประหยัดแล้วพอดีแม่บ้านเขามีสามีด้วยเขาเลยขอลาออกไปงั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ทำเองเขาอาสาแล้วเขามาพูดทีหลังว่ากูก็ไม่คิดว่ามันทุกอย่างจริงๆงานบ้านต้องทำแล้วกับข้าวต้องทำด้วยไหมพี่เล็กทำครับไม่ได้ทำช้าหรอกแต่บางทีประเภทนี้เบื่อแล้วก็เอื่อยๆทำแต่ถ้าเราอยากกินด้วย เราก็จะเร็วแต่ที่เขาโมโหหิวมันจะบ่อยครั้งที่พี่ทำเร็วแต่ว่าพี่พลาดสมมุติว่าแกงป่าของไม่ครบ มันก็ไม่อร่อยเห็นว่าเคยทำกับข้าวช้าจนพี่ยุ้ยคิดว่าพี่เล็กมีคนอื่นแน่เลยมันเกี่ยวกันยังไง พี่เล็กคงแบบว่าเอาเวลาตรงนี้ไปแชทหาคนนั้นหรือเปล่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกยุ้ยแล้วขี้หึงด้วยนะเหมือนผัวหล่อมากพี่เล็กก่อนที่จะมี เฟซบุ๊ก เมื่อก่อนเกิร์ลกรุ๊ปเมื่อก่อนมันจะมีหนังสือเปิดดูก็ไม่ได้ หึงหนังสือยุ้ยไม่ใช่ไม่ได้หึงหนังสือแต่แบบว่าจะดูทำไม แล้วหึงไหมยุ้ยก็หึงแหละนิดๆพี่เล็กไปงานต้องเจอแดนเซอร์ทีมอื่นๆมึงนะอย่ามองให้กูเห็น ยุ้ยมันก็แย่เล่นพี่เล็กแต่มันก็เอาจริงนั่นแหละขี้หึง ทะเลาะกันเรื่องน้ำแข็งพี่เล็กไม่รู้ตาเขาเป็นอะไรมองไม่เห็นน้ำแข็งในตู้เย็น ยุ้ยมันสูงเราเตี้ยมั้งพี่เล็กแล้วล่าสุดหาไม่เจอโดนตบไปสามทียุ้ยตบพี่ก็แกล้งอยากให้ครอบครัวข้างในมีความสุข มองไม่เห็นน้ำแข็งมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเครียดยุ้ยเมืองไทยอากาศมันร้อนนี่ขนาดอยู่แอร์ทั้งวันก็ยังติดน้ำแข็งมาก พี่เล็กบางคนเขาจะมองว่ามึงเป็นผู้ชายไม่อายเขาเหรอวะ ยุ้ย จะอายทำไมไม่ได้ทำต่อหน้าใครนี่ตบก็ตบลับหลังคนนะ เห็นว่าทั้งคู่เคยทะเลาะกันแบบจริงจังด้วย ยุ้ย เคยแต่นานมากแล้วนะ ตั้งแต่ยังไม่มีลูกทุ่งลูกทุ่งอยู่ในท้องคือเขาเข้าไปส่องแฟนเก่าเขา อันนี้สมควรมากๆ พี่เล็ก ไอเราก็ไม่รู้ว่ามันไปเช็คประวัติดูว่าเข้าไปดูอะไร เขาเรียกว่า ยุ้ย ประวัติกิจกรรมเข้าไปสองครั้งหนึ่งไม่เป็นไร แต่รู้สึกว่า สามถึงสี่ ครั้งติดกัน หรือไปตามพ่อกับแม่มาเลยบอกเขาว่าเราจะเลิกกันเรื่องอะไร เดี๋ยวจะหาว่าทิ้งแบบไม่มีเหตุผล เลิกกันไม่มีเหตุผล พี่เล็ก อันนั้นน่าจะเป็นข่าวมากกว่าแต่ไม่เป็น ยุ้ย คือตอนที่ยุ้ยเล่นติ๊กต็อกอันนี้เขาก็นอนอยู่ข้างๆแล้วมาเป็นข่าวมันก็เป็นเรื่องตลกดี พี่ยุ้ยกับพี่เล็กอยู่กินกันมากี่ปีแล้ว ยุ้ย ยี่สิบห้า ปี ล่าสุดมีคนมาคอมเมนต์แซะได้ผัวแต่เล็ก ยุ้ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคืออะไรแต่ถ้าแต่เล็กก็ไม่เล็กนะ หมายถึง ยี่สิบห้า ไม่เล็กนะ ยุ้ยอยู่กับพี่เล็กประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นอีกประเด็นได้ผัวแต่เล็ก ยุ้ย เล็กไหมคือมันไม่เล็กทั้งสองนั่นแหละ พี่ยุ้ยเวลาคนมาคอมเมนต์ว่าอะไรคนในครอบครัวเรา พี่ยุ้ยจะตอบกลับทันที ยุ้ย ทันทีค่ะ จะไม่ปล่อยเพราะไม่อยากให้เขาไปทำมารยาทอย่างนี้กับคนอื่นเหมือนกัน เอาจริงๆอยู่บ้านคุยกันรู้เรื่องไหม ยุ้ย ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ พี่เล็ก แล้วจะทะเลาะอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องอะ แล้วยุ้ยเป็นคนขี้โมโหเราจะไม่ดัน ถ้าดันปุ๊บไฟมันจะลุก บางคนมองว่าเราแรง ยุ้ย ก็ไม่ได้ใช้คำหยาบนะคะ เราอธิบาย แล้วเรื่องแบบนี้มันร่ำลือกันตั้งแต่ยุ้ยเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วไง เหมือนกับว่าเขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า อันนั้นไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่มันจะมีก่อนหน้านี้อีกเยอะมาก ที่มาช่วงหลังๆตั้งแต่ผอมมาเนี่ยรู้สึกคอมเมนต์จะเยอะเหมือนกันคอมเมนต์แบบนี้ พี่เล็ก แต่ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยครับ ที่คอมเมนต์หนึ่ง ที่ได้ออกทีวีแม่ที่บ้านได้เห็นแล้ว สอง ช่วยยุ้ยทำงานแล้วไม่ได้ทำกับข้าวอย่างเดียว สามารถพูดได้แล้วเราก็ทำงานนะ ยุ้ย แต่จริงๆพี่เล็กก็ทำทุกอย่างแหละที่บ้าน ไหนๆก็ออกทีวีแล้วมีอะไรจะพูดกับครอบครัวเราไหม พี่เล็กแม่หนูโทรไม่ทันนะไม่รู้น้องบอกเปล่าว่าหนูจะออกช่องวันถ้าดูอยู่หนูรักแม่นะ ขาเดินไม่ได้ก็อย่าเดินยากินด้วยแม่ที่ส่งไป แต่มันก็มีคำแบบนี้พอได้สามีเป็นตลกในวงก็ไม่ค่อยมีคนติดตามเท่าไหร่ไม่ค่อยดัง ยุ้ยก็ตอบคอมเมนต์ไปแล้วว่าไม่เป็นไร เอาเท่าที่เคยติดตามมาก็ขอบคุณมากแล้วตอนนี้เราก็เป็นรุ่นใหญ่แล้วเนอะก็ยังไม่ได้มีผลงานอะไรเป็นชุดใหม่ออกมาก็ให้ไปตามน้องๆที่เขาเป็นรุ่นหลังๆที่ต้องการสนับสนุนเยอะๆจากแฟนคลับเพราะหลังๆมานี้ยุ้ยเองก็เลือกแฟนคลับเหมือนกันพี่เล็กแต่พี่ก็ดูแลพี่ยุ้ยในลักษณะขอให้เขาเป็นตำนานแบบนี้ตลอดไปยังไม่ต้องเป็นอมตะ เป็นตำนานยังมีลมหายใจถ้าเป็นอมตะแล้วกูจะอยู่กับใคร มีอ่านอันไหนแล้วเราโคตรโกรธเลยมีไหม ยุ้ยไม่มีนะคะยังไม่มีใครโดนต่อมจริงๆสักที เพราะมันอยู่ลึกมากเหมือนกันไม่งั้นคงจะผ่านมาถึงวันนี้ไม่ได้แต่ว่าถ้ากรีดกรีดไม่มีค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มันไม่มีโซเชียลมันโดนมาเยอะมากๆพอมามีโซเชียลก็โดนเยอะอีก แต่อย่างเรื่องครอบครัวเรื่องลูกคือน้องลูกทุ่งเขาร้องเพลงลูกทุ่งเขาร้องเพลงยุ้ยซึ่งเขาเด็ก เขาก็แค่ร้องในงานของป้าพึ่งพุ่มพวงก็เด็กยุ้ยมีความรู้สึกว่ามันก็เกินไปไหม อันนี้จะมีปรีดนิดนึงเคยท้อไหมทำไมถูกคนต้องมาจับผิดมาแซะครอบครัวเราหรือตัวเราตลอดเวลา ยุ้ยไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับความท้อเลยเรื่องนี้จะท้อหากครอบครัวเราไม่เข้าใจกัน แต่ครอบครัวเราเข้าใจกันมันทำให้จิตใจเราเข้มแข็งพี่เล็กตีสี่อยากกินส้มตำก็ตำให้เคล็ดลับการครองคู่มา ยี่สิบห้า ปีคืออะไร ยุ้ยคุยค่ะคุยให้รู้เรื่องพี่เล็กคุยแล้วเคลียร์เดี๋ยวนั้นด้วยไม่มีข้ามวันแต่อย่างน้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างนี้ เขาแช่ผ้าเขาไว้แล้วพี่ก็กลัวว่าแดดมันจะหมดก็ขยำแล้วไปตาก ยุ้ยมันเป็นชุดชั้นในซึ่งเวลาเราอาบน้ำเราต้องเอาเข้าไปซักด้วยตลอด แต่วันนั้นเราได้น้ำยาปรับผ้านุ่มมาใหม่เราเลยลองแช่ดูแล้วมันยังไม่ได้เวลาของมัน นี่เขาก็ไปบิดให้ตากให้แบบหวังดีอย่างนี้โมมากอ่ะ พี่เล็กครั้งนั้นพี่เล็กร้องไห้มันรู้สึกว่าเราทำแล้วทำไม ยุ้ยเขาเลยไม่คุยกับยุ้ยไปเลยครึ่งวันพี่เล็กกูถูกกูไม่คุยหรอกถามว่าเสียใจไหมเสียใจลูกพี่เดินมาหาพ่อเป็นอะไรแม่ไม่เข้าใจพ่อ ครั้งนั้นที่มีน้ำตายุ้ยเขาเลยเงียบทั้งวันเลยพี่เล็กแล้วเขาก็เลยมาทั้งแม่ทั้งลูกพ่อแม่ขอโทษคือถ้าเขารู้ว่าเขาผิดเขาจะขอโทษ เพราะความน่ารักแบบนี้หรือเปล่าเลยเลือกพี่เล็กมาอยู่คู่เราถึงยี่สิบห้าปี ยุ้ยทวิภาคมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นคนอื่นต้องทนเราไม่ได้เหมือนกัน พี่ยุ้ยบอกว่าก่อนจะมีโซเชียลก็โดนบูลลี่มาเขาบูลลี่ต่อหน้าเลยเหรอ ยุ้ยก็สายตากิริยาคำพูดมันจะมีเข้าหูมาเรื่อยๆมาตลอดพี่เล็กก็เป็นเหมือนลูกน้องในวงเรา แล้วตอนนั้นเราออกอัลบั้มเดินสายเขาอยู่ในวงก็เหมือนเขาเป็นลูกน้อง เป็นตลกในวงไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมันก็จะโดนว่าใฝ่ต่ำอะไรแบบนี้ถ้าเราไม่คุยกันสองคนผัวเมีย เราก็จะไม่เข้าใจใช่ไหมมันคงอยู่ด้วยกันมาไม่ได้หรอก แล้วอะไรที่ทำให้ทั้งคู่ฝ่าฟันมาด้วยกันจนถึงยี่สิบห้าปี ยุ้ยมันเป็นเวรกรรมพี่เล็กเธอต้องเชื่อเวรกรรมด้วยยุ้ยเรารักกันมันก็ทนได้ทุกอย่างแหละเราต้องฝ่าฟันไปด้วยกันชีวิตคู่มันก็อย่างนี้แหละ แล้วแต่จะทนได้มากได้น้อยความรักเราแข็งแรงแค่ไหน พี่ยุ้ยยืนในฐานะผู้บัญชาการส่วนพี่เล็กเป็นหลังบ้านพี่เล็กมีท้อไหมเวลาคนมาแซะ ทำยังไงให้เราไม่ท้อกับคำคนพี่เล็กแรกๆก็มีรู้สึกเขาไม่เข้าใจเหรอแบ่งชนชั้นยุ้ยก็เป็นมนุษย์ผู้หญิงคนหนึ่ง ผมก็เป็นผู้ชายธรรมชาติเขาสร้างมาให้คู่กันแล้วมันคงจะเป็นเวรกรรมหรืออะไรที่มันต้องเจอกัน บุพเพสันนิวาสยุ้ยแล้วมันก็ทนกันได้มีไหมเคยทะเลาะกันเพราะคนอื่นพูดยุ้ยไม่มีเราต้องทำตัวเหมือนคนคนเดียวกันต้องเอาความรู้สึกเขามาใส่ใจเราด้วย ว่าเขาจะรู้สึกยังไงเราไปตรงนี้จะเจอกับอะไรอย่างที่เขาแรกๆเขาไม่ได้สังคมแบบนี้ สังคมเขาคือลูกทุ่งพี่เล็กเถื่อนนี่ผมปรับสภาพร่างกายได้ทุกวันนี้ก็เพราะยุ้ย พี่เล็กภูมิใจไหมที่ได้เป็นสามีของยุ้ยญาติเยอะ พี่เล็กอย่าเรียกว่าภูมิใจมันเกินคำว่าภูมิใจผมอยู่ด้วยกันเวลายุ้ยหลับ เรามองคนที่เรารักหลับมันเกิดความสงสารแล้วมันจะยิ่งทวีคูณความรักเข้าไปอีกอันนี้เรื่องจริง สงสารมันมากกว่าคำว่ารักมันถึงจะยืนยาว พี่ยุ้ยไปอัพหน้ามา ยุ้ย ไม่ได้อัพหน้าค่ะ ยุ้ยไปเสริมจมูกมาอันเก่าเป็นทรงโบราณไปหน่อยเราเลยอยากได้ใหม่ พี่เล็กชอบไหม พี่เล็กก็ยังไม่ได้หยุดเลย ยุ้ย คืออะไรคะ พี่เล็ก ซักผ้าให้แม่ตั้งแต่เสริมดั้งมาเปลี่ยนแต่ชุด สวยครับ สวยมันเป็นอะไรที่ลงตัว เพราะยุ้ยเขาเป็นคนหน้าสั้น